คุกอะไรเนี่ยทำไมน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย
เราเป็นตำรวจแล้วยังเราต้องมาติดคุกอีกเหรอ
ใช่ เจ๊เป็นคุณตำรวจไซเรนซีเป็นคุณคุณตำรวจแบรี่ครับ
ตายแล้ว
ตายแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว แล้วในโทรศัพท์มันคำรามอีกอ่ะ อ้ายสิตกรอด้วย รอด้วยคุณตำรวจไซเรน
ได้ อันนี้มันอะไรกันเนี่ย
ตำรวจแบรี่กลางไป
ทำไมเราต้องมา ติดอยู่ที่นี่ด้วยอืม เราเป็นตำรวจ อยู่ดีๆแท้ๆ
ใช่
อุ้ยเจ้าบู
ไม่ต้องหรอก
อุ้ยเรามาดูกันอยู่กับตัวอะไรเนี่ย
เจ้าตัวอันตราย
โอ้ยเราเข้าใจแล้วเป็นตำรวจไซเรนมันวิ่งยากงี้นี่เองอะ ทำไมมัน
Cd กดปุ่มแล้ว
กดแล้วเหมือนกัน
เย้
อืม
เราต้องเดินบนท่อของเขา ไป ไป
อืม
เข้า เย่ ปึ๊บ คุณตำรวจไซเรนมา เย่ ไม่มีห้องน้ำด้วย ถ้าปวดขี้นี่ทำยังไงนี่
ขี้ในหลุมนี่แหละ เมื่อกี้คือบ่อขี้
สะพานต้องเดินบนสะพาน เจ๊อย่ากระโดด อย่ากระโดด อย่ากระโดด
อืม
เฮ้ยเจ๊อย่ากระโดด โอเคอันนี้กระโดดอึ๊บ อ้ายเกือบ อึ๊บ อึ๊บ อันนี้ยังเราไปได้นะ ซีวิ่งซีซีวิ่งตามอยู่
แบลลี่ตดทำไม
Cd ก็ตดไปเรื่อยๆแหละ
รู้สึกเหมือนวิ่งหนีตัว
อ่า ตำรวจแบงลีตาย ตำรวจไซเรนรอด้วยนะเดี๋ยวฉันไปนะ โอเคซีเปิดประตูแล้วเมื่อกี้ซีตาย
เดี๋ยวขึ้นไปรอข้างบนนะ
เย้ มันเดินเร็ว แล้วก็วิ่งเร็วด้วยโอ้โห
ฉันกดปุ่มเลยได้ไหมเนี่ย
เคกดปุ่มได้เลย
อือหือ เราต้องมาวิ่งแบบคนปกติที่เขาทำกันใช่ไหมเนี่ย
เบาหน่อยเถอะ อึบอึบอึบ ต้องกดปุ่ม นี่คือโซดาปะเนี่ย
น่าจะใช่นะ
นี่อะไรเนี่ย ถ้าสีเหลืองเนี่ยต้องกระโดดอึบ กระโดดกระโดด กระโดด กระโดด
ฉันเรอแล้วก็ตดด้วย
กระโดด เออ เสียไม่ตด รอด้วย โอ้ เดี๋ยวซีแปลงร่างเป็นตัวอะไรก่อนดี
ฉันจะเอาบันไดไปตั้ง ฉันจะเป็นคุณตำรวจ
เป็นเป็นอันนี้ดีกว่า
โซนิกเหรอ
ซีแปลงร่างก่อน ขอแปลงร่างก่อน
ฉันขึ้นค่อยขึ้นไปแปลงร่างข้างบน เปิดได้แล้ว อุ้ย
เจ้แปลงเจ้ไม่ต้องไปแปลงร่างหรอก ดีๆเคยเล่นแล้วมันก็ได้ คุณตำรวจจะเล่นอ่ะเดี๋ยวซีหลบให้ ไม่เป็นไร ปึ๊บ เย่ ปกติ ไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ย
เรามาเปลี่ยนร่างกันนะคะ ซึ่ง Cd เป็นโซนิกใช่ไหม เราก็จะเป็นตัวสีชมพู
เปิดไม่ได้ ซีขอเป็นโซนิกเหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ย ฉันตกลงมาตรงนี้
เจ๊ตายก่อนสิ
เฮ้ย
โอเค
ได้ไงอะ
ช่วยช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ได้อะ
ทอ
เฮ้ย
ซีมาแล้ว ตำรวจแบรี่ ตำรวจแบรี่ก็วิ่ง คุณตำรวจไซเรนก็วิ่ง ใครนำอยู่เนี่ย
ไซเรนสิ
อึ๊บ ซีนำอยู่
ไซเรนกรีด
แรงมาก ไป โอ้โห ชิวๆแจ้เราต้องไปปิดท่อ ลึบปิดแล้ว อันนี้พี่ก็ปิดแล้ว ดีตด อึ๊บ โอเค โอเค ครบยัง ครบยัง
เหลือข้างบนอันเดียว
ดีดีปิดครบแล้ว นี่ ไป ไอ้ฉันจะกระโดดไม่ได้ อันนี้เขาบอกว่า เฮ้ย โห ว้ายฉันไม่ได้ โอเคได้แล้ว ปึ๊บอ้ายฉันตก ตาย แต่งเลย แต่งรอ
ฉันมารอนะหนึ่งเฮ้ย
มาแล้ว
มาเร็วจังอะ
เย่
วาร์ปมาปะเนี่ย
ปึ๊บ ใครนำอยู่เนี่ย อ้าสีตก ตายเลย
เอือก
ตายเหมือนกัน ต้องพยายามเล่นมันถึงจะได้ อ้าฉันตก นี่เป็นตัวนี้ก่อน ตัวสีเงิน อ้า มันกระโดดยากมากอ่ะ อึ๊บ เอออ้า ฉันตกตายเลย
เรียบร้อย
ของซียัง
ฉันผ่านแล้ว ฉันขอไปเป็นพัดลมก่อนได้ไหม
ได้เราถึงพ่อครัว ซีดีก็ไป อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
หนึ่ง เอ้า
ซีดีมาแล้ว เฮ้ย มีพ่อครัว เฮ้ย ฉันจะจัดการเอง อึ๊บ เย่ จัดการได้แล้ว
พ่อครัวทำฉันเดินช้าน่ะ
ซีเดินเร็วอยู่ อ้าซีมันทำเดินช้า เฮ้ย โอ้ย ฉันโดนตบไหม ไม่โดน เลือดแม่งลด โอ้ย เกือบโดนตบแล้ว เกือบโดนกระทะตบ อ้ายฉันโดนตบ
ฉันเป็น ฉันเป็นตำรวจ ฉันต้องมี skill ในการยิง แต่ว่าตอนนี้คือจะตายอยู่แล้ว
เสียง เสียงเลือดใกล้ยังไม่หมด
เย้
ยัง
โอ้โหระเบิดตู้มเลย
สียัง ของสีอ้าเกือบไปแล้ว
ลองมายืนบนถังขยะดูน่าจะได้
เลยไม่ได้หรอก ต้องวิ่งอยู่ตลอดเวลา ไอ้ฉันโดนตบ ไปแล้วครับเรียบร้อย
ฉันกิ้งลงมาแล้วอ่ะ
เรียบร้อย โอเค
โอ้โห ตัวหมุนตริ้วๆเลย
ดีๆขอตายก่อนได้ไหม หรือว่ามันเริ่มใหม่ได้ ถ้าเลือดลดอะมันต้องตายก่อน
ไม่ต้อง
ทำไมอะ
ปล่อยเลือดลดไปเลย โอ้โหพัดลม
ถ้าถึงจุด save ถ้าถึงจุด save แล้วอะก็ตายเลย
ขอพัดลมก่อนนะ
แล้วก็กลายเป็น Cd แล้วก็เป็นคุณตำรวจแบรี่ ถ้าถึงตัวบอสแล้วอะ อันนี้ถึงตัวบอสแล้ว อึ๊บ
ถึงแล้ว
เขาเป็นหุ่นยนต์ไซบอร์ก ตัวนั้นอะตัวนั้นเขาเป็นหุ่นยนต์ไซบอร์ก โอเค อุ๊บไปไหน ขอตายก่อนนะ reset
อ้า
ตายเลย ขอ เป็นนี่แบรี่ เบบี้เบบี้มันไม่มีอ่ะ มีแต่คุณตำรวจแบรี่ ว่าง เจวิ่งเร็วไหม
เอือก
ยังไม่ตาย
ฉันว่าฉันคงต้องหยิบทีละอันแล้วล่ะ มัน ยากเหลือเกิน
อ้าฉันตก เรียบร้อยตาย อ้ายไม่ สะพานเลย
เธอเบียดสะพานฉันตก
ออกไปวางนะ ปุ๊บ โอเค เราจะใช้อันเดียว หยิบไม่ได้
เย
จะต้องหยิบยังไง
้ ไปหยิบอัน อันใหม่เรื่อยๆสิ
ได้
โอ้ย
ไปกดปุ่มก่อน
ฉันเล่นตัวบอสเลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
เอา
เพราะเพราะมันต้องรอแบรี่ด้วย เย้
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว โอ้เจ๊วิ่งเร็วจัง ขอทีนี้เลือกรถ หรือว่าไม่ไม่ ขอ ลองเลือดรถ
อุ้ยมันเลื่อนรถเยอะจังอะเฮ้ย
เฮ้ยดีๆเลือดรถ ปึ๊บไม่ไม่
เฮ้ย
เดี๋ยวเลือดมันจะขึ้นเอง
เฮ้ย โอ้ยทำไมมันเลื่อนรถเยอะขนาดเนี้ย
ของใคร
ของเจ๊มันลดตลอดเวลาเลยอะไม่เป็นการละเราต้องเป็นคนธรรมดาละ เป็นแบรี่ไม่ได้
ของซีหักไปข้างนึงโอ้ย ไม่ ฉันจะตาย ของเขา เราเป็นสีส้มของเขาสีเหลืองเราเป็นสีส้ม
วิ่งหนีอยู่
โอเคของเขาสีแดงแล้ว เย้
ปึ้ง หักไปแล้วข้างนึง
ของสีอะไร ของสีจางแล้ว
ฉันยังไม่รอด
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่ไปรอจุดนะ
เย้
เจ๊ขับรถมา
ระเบิดต่อหน้าฉันเลย โอเค ฉันขับรถแล้วนะ
เย้
โอเค
อย่าบอกนะ เราผ่านแล้วนี่
ฉันต้องเป็นคนนะ โอเคไหม
ที่ไป ที่
ฉันล่องหนได้ มีใครเห็นฉันไหม
ขอเป็นตำรวจไซเรนเถอะ <laughs> พี่ชอบนะ
เอือก
อยากให้เป็นตำรวจไซเรน เพราะว่ามันกระโดดง่ายกว่าปึ๊บ โอ้โห มาอยู่ข้างบน เสร็จแล้วถ้าไป จุดเส้นชัยจบแล้วนะ ถ้าถึงเขาพอดีก็เป็นตำรวจไซเรนเลย
จ้า
เฮ้ยเครื่องบิน ขึ้นแล้วนะ
วูบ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 
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ มา ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับผม
เย
เป็นตำรวจไซเรนได้
้ สำหรับวันนี้แล้วก็ลาไปก่อน
บ๊ายบาย